ใครชอบกิน Lucky Suki เหมือนบอลบ้างร้านเนี้ยน้ำซุปอร่อยแถมมีชีสแบบไม่อั้นของก็มีให้เราเลือกเยอะที่สำคัญชานมไข่มุกร้านเนี้ยก็คือที่สุดคือวันเนี้ย
ที่ ส่วน และ ก็
Lucky Suki เขาเปิดสาขาใหม่ที่ The Prom ดินแดงสาขาเนี้ยเดินเข้ามาคืออลังการไม่ไหวพิเศษสุดฉลองสาขาใหม่นะครับตอนนี้เขามีน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยส่วนของเมนูนะครับให้เราทำการสแกนและเลือกสั่งเอาได้เลยส่วนตัวแล้วเวลาบอลมานะครับบอลชอบมาตักโซนของทอดจากของทอดจะอร่อยแล้วนะครับติ่มซำร้านเนี้ยก็คือแล้วชอบกินอะไรก็ตักไปเลยครับแบบจุกๆส่วนของบาร์น้ำนะครับเขามีทั้งน้ำอัดลมแล้วก็สมูทตี้และฉลองเปิดสาขาใหม่นะครับตอนนี้ที่ร้านเขาจะมีเป็นชานมไข่มุกด้วยนะเมนูเยอะแบบเนี้ยที่ร้านเนี้ยเขาบุฟเฟ่เพียงสองหนึ่งเก้าเท่านั้นทุกคนดูดิมีใครให้เยอะกว่านี้ไหมคะของพวกเนื้อต่างๆนะครับเขามีทั้งเนื้อวัวแล้วก็เนื้อหมู
สา และพิ ใน และส่วน คือนอกจาก ใช่ ใน ที่ แต่เห็น เนี่ยทุกคน ในส่วน ก่อนกินแล้วมา
ต่อไข่แบบเนี้ยเป็นพวกของซีฟู้ดที่ร้านเนี้ยก็คือซอสช้าก็ทำการใส่น้องลงไปเลย signature ของซุปก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับเขาจะมีลูกชิ้นยักษ์
หรือว่าจะ ไม่รอ และสิ่ง เวลามา
ที่ร้าน Lucky Suki ที่ไรนะครับบอลก็คือใส่แบบ enjoy มากๆแอบกระซิบว่าเมนูเกี๊ยวอันนี้นะครับก็คือโคตรดี
แอบ ในส่วน
ของน้ำจิ้มที่ร้านเนี่ยเขาจะมีสามตัวทั้งลักกี้กวางตุ้งลักกี้ไหหลำแล้วก็ลักกี้ซีฟู้ด
มี รสชาติ
ตัวน้ำจิ้มร้านนี้